ว้าว ช่วงนี้ที่ห้างมีจัดงานมหกรรมซุปเปอร์เซลกันอยู่ด้วยนะ ก็เศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ว่าอะไรอะไรก็แพงไปซะทุกอย่าง ในช่วงแบบนี้เราก็อยากจะใช้สอยให้มันประหยัดขึ้น แต่ว่าเราก็ยังอยากได้สินค้าสวยๆอยู่ นึกออกใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นไซร่าจะพาทุกคนไปหาของลดราคาที่ห้างกัน แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Sira Story ไซร่านะคะ เห็นพื้นหลังแบบนี้ รู้แล้วใช่ไหมเอ่ยว่าตอนนี้ไซร่าอยู่ไหน ใช่แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ไซร่าอยู่ที่ห้างค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่มหกรรมซุปเปอร์เซลหรือที่เรารู้จักกันในเทศกาลของการประหยัด เขาว่ากันว่าในหนึ่งเดือน จะมีช่วงที่เราประหยัดอยู่คือช่วงไหน รู้กันไหมเอ่ย ช่วงสิ้นเดือนนั่นเอง เพราะอย่างนี้พวกเราทุกคนคงอยากจะทำทุกๆอย่างที่สามารถจะประหยัดลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายของเราให้ได้มากที่สุด ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปข้างในกันเลย
ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
สนใจสินค้าตัวนี้ค่ะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้า
เอาสินค้าตัวนี้ค่ะ
ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบบาทค่ะขอบคุณค่ะคุณลูกค้าไว้มาอุดหนุนอีกนะคะ
เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะ ว่าสินค้าที่ติดป้ายลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างกันอย่างไร
เกร็ดความรู้ประจำวัน ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์คือการเปรียบเทียบจำนวนที่ต้องการหากับจำนวนทั้งหมดให้เป็น หนึ่งร้อย ใช้สัญลักษณ์ที่เรียกว่า เปอร์เซ็นต์ โดยมีสูตรในการหาเปอร์เซ็นต์ส่วนลดดังนี้ ราคาส่วนลด จะเท่ากับจำนวนเปอร์เซ็นต์ส่วนด้วย หนึ่งร้อย แล้วนำไปคูณกับราคาเต็มของสินค้า พอได้ราคาส่วนลดมาแล้ว เราจะนำราคาเต็มของสินค้ามาลบกับราคาส่วนลด ทีนี้ก็จะได้ราคาสินค้าที่เราต้องจ่ายหลังหักส่วนลด ยกตัวอย่างวิธีการหาเปอร์เซ็นต์ส่วนลด เช่นกระเป๋าราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ป้ายติดลดราคา สามสิบ เปอร์เซ็นต์ หากจะซื้อกระเป๋าใบนี้จะต้องจ่ายค่ากระเป๋ากี่บาท ราคาเต็มของกระเป๋าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ บาท ป้ายติดลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มจากคำนวณราคาส่วนลดจาก สามสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วย สามร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า จะได้ว่าราคาส่วนลดคือ หนึ่งร้อยห้า บาท หลังจากนั้นเราจะนำราคาเต็มของกระเป๋ามาลบกับราคาส่วนลด นั่นคือ สามร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยห้า เท่ากับ สองร้อยสี่สิบห้า จะได้ว่าหากเราซื้อกระเป๋าใบนี้จะต้องจ่ายค่ากระเป๋า สองร้อยสี่สิบห้า บาทนั่นเอง
ทุกคนคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ไซร่าสนุกมากๆเลย แถมยังได้สินค้าลดราคาจากมหกรรมซุปเปอร์เซลมาเพียบ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้ากันได้นะคะ นอกจากจะได้สินค้าราคาถูกแล้ว วันนี้เรายังได้เคล็ดลับในการเลือกซื้อสินค้าอีกด้วย สำหรับวันนี้ไซร่าลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ